นี้มาทำยาแก้ไอสูตรโบราณกันจ้า ช่วงนี้ทีมไอนิดหน่อยนะจ๊ะ ก็เลยมาทำจ้า อย่างแรกนะจ๊ะ ใส่มะกรูดสองลูกนะจ๊ะ เอ้ย ไม่ใช่ใส่แบบนี้จ้า ต้องเอาอันที่ผ่าแล้วเราก็คั้นน้ำก่อนจ้า วิธีที่ถูกต้องคือทำแบบนี้นะจ๊ะ บีบน้ำมะกรูดใส่ลงไปจ้า อย่าทำตามอันแรกทีมนะจ๊ะ ที่ใส่ลงไปทั้งลูกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวกินไม่ได้เอาจ้า อันนี้ที่ทีมหั่นมาประมาณสองลูกนะจ๊ะ นี่จ้า น้ำมะกรูดสองลูกก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะ พอเกลือละลายแล้วก็ชิมกันเลยนะจ๊ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ ขมๆ เค็มๆ นิดๆ จ้า นี่จ้า อันนี้ยาแก้ไอขนาดดีเลยนะจ๊ะ ถ้าใครไอก็ทำตามสูตรทีมได้เลยนะจ๊ะ ช่วยได้ดีเลยจ้า แต่อย่าใส่เกลือเยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวเค็มจ้า นี่จ้า โล่งคอเลยจ้า